สวัสดีเช้าวันหยุดครับพี่น้อง มื้อนี้มาทอดหมูใส่กระเทียมกันครับ น้ำมันกะฟงดีดีพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บเนาะครับเนาะ เสร็จแล้วก็ไปกินกันเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง หมูทอดครูอ๊อด มา โอ้โห <laughs> มื้อนี้บ่มีพริกอันน้ำปลาเนาะครับเนาะพี่น้อง อื้อหือ ส่ำนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่เรียบร้อยครับ โอ้โห ไปกินกันเลยครับพี่น้อง หุงข้าวฮ้อนๆ ไว้ หม้อข้าวคู่ใจคือเก่า <laughs> เค็มนิดๆ กำลังพอดีครับพี่น้อง กินกับข้าวเจ้า บ่ต้องใส่ซอส บ่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่ม สามชั้นทอดครับ หมักเองพี่น้อง พี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับ โอ้ ฟิน กระเทียมครับ โอ้ คำใหญ่ๆ แซ่บครับพี่น้อง สวัสดีครับ